โอเคลูกเตะราชันไปต่อโบบาโบบาสบันหน้าเข้าไปยี่สิบล้านเตะตัวหน้าตายถึงตัวหลังนะครับโอ้โหก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยฮัลโหลโยโย่สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยนะครับผม <laughs> เอาจริงๆผมก็ไม่ได้กลับมาเล่นขนาดนั้นผมพูดเลยเพราะว่าปกติผมก็เล่นแค่แบบเข้ามาทำภารกิจแล้วก็ออกนะครับทุกวันนี้และท่านผู้ชมดูเพชรผมดีครับ อ่ะ หนึ่งหนึ่งเพชรเองเหรอวะโอ้เพชรเหลือหนึ่งเพชรไอ้บ้าเอ้ยเอาจริงคลิปนี้ผมขี้เกียจตัดว่ะท่านผู้ชมถ้าผมขี้เกียจตัดนะผมก็จะแบบเอาวางลงโปรแกรมแล้วก็ edit มันออกมันเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ edit ดิ edit มันคือการตัดก็คือแบบ render แล้วก็ลงแม่งเลยนะครับ <laughs> แล้วก็เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าแบบไอ้พี่กลับมาเล่นแล้วเหรอแต่เอาจริงๆผมก็เล่นอยู่ทุกวันนะครับผมไม่ใช่เลิกเล่นนะคือเข้าเกมทุกวันแหละแต่ก็ไม่ได้แบบเล่นจริงจังทำคลิปจริงจังแบบแต่ก่อนนะแต่ว่าถ้า ไอ ดี ผมขายออกเมื่อไหร่ก็ goodbye say goodbye แน่นอนนะครับผม ไอ ดี นะครับตอนแรกผมขายอยู่ สองหมื่น กว่าบาทไป สองหมื่นสามพัน มั้งเออผมก็ลดมาเหลือแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าแบบเดี๋ยวนี้คนเขาก็เริ่มแบบกดราคากันลงต่ำลงเรื่อยๆแล้วนะนี่ขนาด ไอ ดี ผมแบบมีทุกตัวในตัวดำเลยนะบอกเลยณปัจจุบันนี้นะเออไม่รวมกับเอ่อพวก จีนอสที่จะกำลังจะเข้ามานะ เนี่ยก็คือตัวตัวดำครบอะครับราคาแค่ หมื่นห้าพัน แถมผ่อนได้นะครับผ่อนได้ภายในเดือนนะครับอย่างเช่นเออซื้อวันที่ยี่สิบเดือนนี้ต้องผ่อนให้เสร็จก่อนวันที่ยี่สิบเดือนต่อไปอะไรอย่างงี้นะครับผมโอเคแล้วก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเสริมทัพโดยการที่ผมจะมาทำการนี่เลยครับผมสุ่มตู้ตุ๊กตาที่แบบว่าไม่รู้ว่าสุ่มหรือเปล่าหรือ จี เอ็ม แม่งล็อกนะครับแต่ผมก็เคยเห็นคนได้นะแบบสุ่มทีเดียวได้อะไรเงี้ยก็คือเกาะโบลอสนั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวนึงที่ผมชอบมากๆเลยเว้ยแล้วก็อยากจะได้เกาะมันมานานแล้วแต่ตอนที่มันมาแรกๆนะครับคือ ไอ ดี ผมไม่มีเว้ยเออไม่มีโบลอสก็เลยแบบไม่ได้สนใจอะไรแต่คือเอาจริงใจลึกๆจริงๆคือแบบกูโคตรอยากได้มึงเลยเว้ยแต่ก็ราคาแม่งโคตรแพงเลยนะฮะแล้วมาดูว่าครั้งเนี้ยผมจะ <laughs> ไม่รู้ว่าสุ่มได้หรือเปล่านะก็ขอแค่ไม่ล้างตู้ก็พอนะครับเวลาสุ่มไอ้ตู้คีบตุ๊กตาเออทีไรแม่งล้างตู้ประจำเลยเออผมอยากจะดู rate มันจริงๆเลยว่ามันมี rate บอกว่าแบบไอ้นี่โอกาสออกแบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแอดมิน และเนี่ยผมซุ่มเล่นไปหนึ่งรอบนะครับก็ได้ไอ้ตัวโง่นี่มานะโอเคแล้วก็ผมก็ทำการใช้เพชรไงที่เห็นเพชรเหลือหนึ่งเพชรก็คือใช้ซื้อไอ้เหรียญยิ้มหน้าโง่นี่มานะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เหรียญนะตอนนี้ก็ประมาณพันกว่าเพชรนะโอเคก็ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงครับผมเพื่อผมขี้เกียจตัดคลิปนี้นะก็จะกดจับไปเลยหนึ่งครั้ง Let's fucking go เอาราคอเธอจะมีบ้างไหมที่แม่งออกก่อนนะฮะแล้วคือแบบรู้เลยถ้าได้ไอ้เขียวๆเนี่ย <laughs> ปะโถมึงล็อกไอ จี เอ็ม นะ มึงลองโชว์ดิแบบไม่ล็อกอะ จี เอ็ม วันพันแมนนะโชว์ดิ มาดิแบบไม่ล็อกอะสีเขียวอีกแล้วเฮ้ย สีเขียวมีกี่ลูกว่าตรงนั้นนะฮะ โอ้โห มันต้องได้สีแดงหรือเปล่าวะผมจำไม่ได้นะแล้วสีแดงอยู่ยังไกลเลยบ้าเอ้ยจับไป สีม่วงไหมรอบนี้อย่าบอกสีเขียวอีก กูว่าแล้ว เจมแม่งล็อกแล้ว แม่งล็อกแล้วแม่งล็อกแล้วไอเกมนี้ไอเกมนี้แม่งล็อกแล้วท่านผู้ชมอืมกูขอแค่กอแบบไวๆอะมีบ้างเปล่าแบบไม่ต้องสุ่มครบยี่สิบครั้งอะมีไหมอ่ะ รอบท้าย เอ้า ไอ้ห่าเอ้ยเขียวอี่เลย จะรออะไรล่ะครับเขียวอี่ขนาดนี้ก็โอเคเดี๋ยวเราก็ลองไปเติมเพชรเพิ่มกันสักนิดนึงละกันนะครับผมอันนี้ผมยอมเสียตังค์เพราะว่าผมชอบส่วนตัวคือแบบชอบไงแล้วก็ทีมปีศาจมันกำลังมาณตอนนี้นะครับยิ่งโดยเฉพาะโบรอสเนี่ยถ้าแบบโคตรๆนะเตะหลับแบบไม่ต้องพูดถึงอะเตะทีเดียวล่วงอะไรเงี้ยโอเคก็จะทำการเติมไอ้แพ็คนี้เลยละกันครับท่านผู้ชม หนึ่งพันห้าสิบ บาทมาก็เอาจริงๆถือว่าน่าจะคุ้มกว่าไอการเติมครั้งแรกนะเพราะว่าเติมครั้งแรกนี่คือแบบเออมันใช้ทั้งหมดประมาณเกือบโอ้โหห้าหกพันบาทเลยแต่ผมก็ไม่รู้ว่าอันนี้กี่บาทนะเออมาก่อนเลยสี่ร้อยยี่สิบแบงค์ไงเพื่อนชายเพื่อนยากแล้วก็แลกเพชรมาเลยละกันนะครับผม สี่พัน เพชร เอาเราลองไปสุ่มกันต่อครับผมเฮ้ยอันนี้ไม่เรียกว่าสุ่มดิมันเรียกว่าอืมเขาเรียกว่าไงล็อกเออล็อกหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ก็ กลัวไว้ก่อน เอาประมาณแลกมาสัก สองร้อยแล้วกัน สองพัน เพชรนะ โอเคไปต่อ ต่อเนื่องสีอะไรเฮ้ยสีม่วงมารอบนี้เฮ้ยมาเลยมาเลย แม่งเอ้ยเหมือนเดิม นะสีแดงสีแดงอุ้ยเฮ้ยสีแดงมันเริ่มลงมาแล้วว่าแต่ว่าผมคิดว่ารอบต่อไปนะ จี เอ็ม มันจะต้องแบบว่าเอ้ยมึงอย่าเพิ่งให้มันเร็วมึงเอาสีม่วงไปให้มันก่อนชัวร์ ดู แป๊บนั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วสีม่วง อ้าว เฮ้ยรอบนี้สีแดงเว้ยมีสิทธิ์สีแดงนะ สาธุไป สีแดง สีแดงอ้าว สีฟ้ามาจากไหนอะครับ สีแดงอยู่ตรงนี้แท้ๆสีฟ้ามาแซงได้ยังไงโอ้โหล็อกครับล็อกแล้วทำไมไอ้ลูกเนี่ยมึงทำมาเพื่ออะไรเนี่ยมันเลื่อนไม่ได้เพื่อน <laughs> โอเค ไปต่อ โอ้โหสีเขียวมาจากไหนอะ สีเขียวมาจากไหนอะครับทำจริงคิวขึ้นมาอีกปุ๊บสีม่วงลอย สีม่วงลอยแบบต่อเนื่อง โอ้ เอาเชี่ยหมดแล้ว What the fuck หนึ่งพันไปยังว่องไว ไอ้บ้าเอ้ยโอเคเติมเติมต่อเติมต่อนิดนึงนี่กูทำอะไรลงไปผมบอกเลยว่าตอนนี้มันหกเจ็ดโมงเช้านะครับทำไมกูไม่หลับไม่นอนทำไมกูต้องมาเติมเกมโอ้โห มาโอเค ผมก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าแบบคนดูก็แบบไม่คุ้มกับการที่ผมเติมหรอกนะแต่ก็อย่างที่บอกครับอันนี้ผมเต็มใจเติมเว้ยอันนี้คือเต็มใจเติมเองเว้ยอันอื่นก็จริงๆก็อันอื่นก็เต็มใจนะครับเพราะว่าอืมเราก็ต้องทำคลิปให้คนดูไงเอาเอาเพชรยังไม่แลกหรอ มามามาเอาให้หมดเอาให้มันหมดหมดไป แลกมาแลกมาแลกมา สีแดงอยู่แค่ตรงเนี้ยท่านผู้ชมคิดว่ามันจะเอาสีอะไรมาระหว่างสีฟ้ากับสีเขียวผมคิดว่าแม่งคงมาสีเขียว อืม เอาเฮ้ยแดงว่ะเฮ้ยเอามาดิอย่างเงี้ยยังไม่จะเป็นได้เฮ้ย เอ้า เฮ้ยสีแดงมันต้องเป็นสามอันสามเอ้ยเอ้ยประมาณสี่ชิ้นนี้ดิวะ เฮ้ย จี เอ็ม หลอกอะครับดูดิ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ร้อยเหรียญแล้วเหรอหนึ่งร้อยเหรียญแล้วเหรอทำจริง เฮ้ยเชี่ย เหลือแปดรอบเพื่อน มาเหอะ มาเหอะ มีเปล่ามีเปล่า โอ้ย เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด ทำไมไม่หลับไม่นอนไอ้เบสเออตอนนี้มันใช้เท่าไหร่วะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะอะไรเนี่ยอ่ะเรารวมไปก่อนแล้วกัน โอเคตู้คีบตุ๊กตาโอ้โหใช้ครั้งหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเพชรเอ้ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยเพชรครั้งต่อไปอะนะ แพงไปเปล่าครับอืมคือแบบเติมจนจะหมดอยู่แล้ว <laughs> เติมคือแบบจะหมดทุกแพ็คอยู่แล้วอะอันนี้เจ็ดสิบแบงก์ก็ได้เท่าไหร่วะหนึ่งพันสี่ร้อยเพชรปะอันเนี้ย สามร้อยสี่สิบเก้าบาทเนี่ยหนึ่งพันสี่ร้อยเพชรปะ น่าใช่นะเพราะว่ามันคูณสองอยู่ของผมอะจะไปอืม แลกมา ชิบหายแล้วนี่กูต้องนี่กูต้องเติมอีกกี่บาทเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้ผมเติมไปแล้วนะสองพันโอเคโอเคไปกันต่อเนื่อง สองร้อยสิบสี่เพชร โอ้โหมันเหลืออีกตั้งเจ็ดลูกอ่ะมันเยอะไปบอกวะ ฮะ เลยเจ็ดลูกเลยเหรอ โอ้โหเกิน เอาเฮ้ย หน้านี้ โอ้ thank you very good thanks to very much แต่เอาจริงๆก็ สองพัน บาทนะครับเดี๋ยวผมดูเงินในบัญชีผมแป๊บหนึ่งเหลือกี่บาทเพราะว่าเมื่อกี้ผมเติมไปเข้าทัวร์เลทไปเท่าไหร่วะสองพันเออ สองพัน บาทท้วนตอนนี้เงินใน wallet ผมเหลืออ๋อผมเสียไปประมาณพันพันประมาณพันพันเก้ามั้งเออประมาณนั้นแหละท่านผู้ชมก็แน่นอนครับไม่เอา <laughs> ไม่เอาแล้ว ออกออกดีครับรออะไร โอเคโหอันนี้อันนี้ความชอบล้วนๆเลยนะเว้ย อันนี้คือความชอบล้วนๆเลยหรือเทพเจ้าโบลอสนะครับผมก็จัดเลยแล้วกันนะครับอัปเกรดมา คือผมเพิ่งมาปั้นโบลอสตอนนี้ไงท่านผู้ชมเอาจริงๆมันก็ไม่ทันไม่ทันคนอื่นแล้วนะ ก็เพิ่งสี่ดาวด้วยซ้ำไปโอเคอัพมาสบึ้มให้โบอีกสองหมื่นไง เออเหมือนเยอะเอาจริงๆน้อยชิบหายแล้วก็ตอนนี้เลือดโบลอสอยู่ล้านสาม ล้านสามแล้วก็เซตประมาณนี้โอ้ยอ่อนแอมากเลยน้องพลังเพิ่มขึ้นมาสองหมื่นนะครับเกือบเกือบสองล้านแล้วพลังตอนนี้ <laughs> แม่งเหมือนเยอะเหมือนเยอะแต่แบบโคตรน้อยเลยนะโอเคคืออย่างที่บอกครับผมไม่ได้อัพอะไรมากมายครับสำหรับโบลอสผมเนี่ยนะก็อ่ะอัพนิดนึงแล้วกันโจมตีขึ้นมาก็เอ้ยอันนี้ มีโจมตีแบบสีทองปะโอ้โหไม่ไม่มีด้วยเอ้ยแต่โกเคซึของผมมันไม่ค่อยได้ ulti นี่ว่า อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนให้โบลอสดีกว่าโกเคซึไม่ต้องล็อกของดีๆอ่ะเพราะว่าโกเคซึผมมันไม่ค่อยได้ ulti โอเคแล้วก็เดี๋ยวลองสลับเอาของคิงมาใส่ดูนะท่านผู้ชมมาดูดิว่าแบบจะสุดโหดแค่ไหนอัตรา critical ไปเลย สิบสองเปอร์เซ็นต์ โตพลังสองล้านแล้วตอนเนี้ยป้าป้าลองลองไปเตะสักรอบสองรอบดูดิว่ามันจะ สะดุ้งขี้หรือเปล่าอ่าแน่นจมูกกว่าตอนเนี้ยอยู่ดีก็แน่นจมูกโอ้คนนี้เลยละกันพลังแปดล้านใช่ไหมอืมขอแบบดูลูกเตะราชันหน่อยเท่าไหร่ปกติมันประมาณสามล้านนิดๆนะท่านผู้ชมสามล้านทุยสามสามล้านสามเท่านั้นนะโอเคมาดูรอบนี้ครับผมว่าจะเตะสักเท่าไหร่เอาจริงมันอยู่ที่ทีมด้วยนะครับแบบฝ่ายตรงข้ามอาจจะเปราะบางก็เลยโดนเตะแรงอะไรอย่างนี้แล้วเป็นฝั่งเขาเข้ามาโกลิบัสพ่นกรดพิษใส่ผมก่อนแล้วผมพ่นกรดสับกลับคืนไปแล้วก็ฮิวเขาเรียกว่าเอาเพิ่ม damage ไอ้บ้าเอ้ยหงลูกไฟใจเกินร้อยสะบั้นหน้าไปที่กองหลังหนึ่งล้านกว่าแล้วจากนั้นมาแล้วครับผมลูกเตะราชัน จันทร์พุธศุกร์โบงบางโบงบางสิกระบมพยเองหกล้าน damage เพิ่มมาเท่าหนึ่งเลยเหรอวะเฮ้ยเกินไป ปกติก็เตะประมาณสามล้านก็กว่าเองนะท่านผู้ชมก็ตอนนี้ก็เป็นหกล้านแล้วเออก็เพิ่มมาครึ่งหนึ่งครับผมมาดูว่าผมจะสู้เขาได้หรือเปล่านะผมพลังสิบล้านเขาพลังแปดล้านกว่า โอเคอุ้ยซัดทีเดียวหลับไปเลยนะครับน้องชาย มัดโกเคสึต่อยไหมห้าล้านเลยเหรอวะเฮ้ย ต่อยแรงเกินไปเปล่าวะ เอาล่ะมาเริ่มกันที่ turn ที่สองนะครับผมหงลูกไฟผมสะบั้นเข้าไปที่กองหลังก่อนละกันไปเลยแรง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 เข้าไปสามล้าน damage เจ็บๆแล้วจากนั้นเตะตัวหน้าตายถึงตัวหลังหรือเปล่าไปเลยลูกเตะราชาลูกพ่อบามเข้าให้เจ็ดล้าน damage นะครับผมโอ้โห สะดุ้งขี้เป็นดีน้องชายไอ้บ้าเอ้ยตีก็สัตว์หน้าหนึ่งทีครับผมบอกเลยว่าอัตราที่เข้ามันเยอะมากสำหรับโบลอสผมนะครับโอ้โหเตะหนึ่งทีคือติดขีเกือบทุกรอบอะได้ดูรอบต่อไปดิว่าจะติดหรือเปล่าแล้วเมื่อกี้ติดป่ะผมก็ไม่รู้นะเออแล้วโดนมัดโกเคตื้อบ้างเขาสัตว์หน้าเข้ามาเต็มๆที่ใบหน้าสามล้าน damage ไม่เข้าว่าโทษทีน้องเอาละเป็นหงลูกไฟใจเกินร้อยแบบ turn ที่สามนะครับรอบนี้บอกเลยว่าเข้าเน้นๆไม่มีเลือดเพิ่มมาแล้วเนาะแล้วก็มาแล้วครับผมลูกเตะราชันอีกหนึ่งรอบเตะส่วนขึ้นไปหนึ่งล้าน damage แล้วก็เตะลงมาอีกหนึ่งทีสองล้าน damage ติดไม่ยอดทอซัดโดนได้ไอ้ป้าเอ้ยมัดโกเกซึซัดหน้าเข้าไปเลือโกเกซึตัวเดียวอย่างนี้ก็ซัดล่วงไปเลยนะครับผมฮัลโหลจุกูแล้วก็สาเหตุหนึ่งนะครับที่ผมต้องทำการซุ่มมันมานะครับผมไม่ซื้อเรียกว่าซื้อแล้วกันเออซื้อเกาะโบลอสมานะครับก็หนึ่งอย่างเลยคือแม่งเตะโคตรสะใจเลยเว้ยสำหรับใครที่ดูตอนนี้นะครับว่าแบบเป็นไงบ้างนะครับก็ลองไปซุ่มกันนะเออสำหรับคนที่แบบมีโบลอสแล้วก็มีเพชรเหลือประมาณสักหมื่นเจ็ดนะครับเพราะว่าการันตีมันอยู่ที่ประมาณหมื่นหกหมื่นเจ็ดนี่แหละนะก็คือแบบเหมาตู้อะไรเงี้ยแต่ผมก็ดวงดีนิดนึงละกันก็ใช้ไปรวมๆประมาณหมื่นหมื่นเพชรได้บ้างเออหรือว่า เก้าพัน ผมก็ไม่รู้นะโอเคมาเต้คุณบอสโฮคีต่อแล้วกันครับโฮกี้อะไรก็ไม่รู้ฮะก็มาดีครับผมเสียงเบาเปล่าวะเนี่ยโอ้โหผมลืมเร่งเสียงเว้ยโอ้ยอันนี้ดังเกินอันนี้ดังเกินเอาละโกลิบัสเข้าไปพ่นกลับไปหนึ่งทีหนึ่งล้าน damage ตามด้วยหงลูกไฟใจเกินร้อยอีกหนึ่งทีอีกหนึ่งทีเข้าที่กองโอ้โหทำไมเสียงดังจังวะไอ้บ้าเอ้ย แล้วบัตโกเคสซื้อฟังเขานะครับผมตัวอวยนี่ว่าเฮ้ยอัพอยู่ตัวเดียวเลยทั้งทีมากลูกเตะราชาผมสัดเข้าไปหนึ่งทีหนึ่งล้านสองแสน damage แล้วเตะลงมาหนึ่งทีห้าล้าน damage ตายไปซะน้องชายแล้วก็ทืบหน้าไปจากนั้นตามด้วยฮู้ฮู้แล้วก็เข้าไปซัดหน้าหนึ่งทีสำหรับโบลอสผมที่คิดที่เข้าไปด้วยลูกเตะราชันฟังเขาแบบธรรมดาเตะเข้ามาเต็มๆสองล้าน damage ตายถึงตัวหลังนะครับผมโอ้โหโกลิบัสผมมันเปราะบางครับแล้วเข้าไปซัดด้วยเขาหนึ่งทีฮิวเลือดให้กับโบลอสด้วยนะครับผมฮิวไหมเออฮิวมานิดนึงครับเอาล่ะเริ่มกันที่ turn ที่สองนะครับผมทำการโจมตีเข้าไปที่กองหลังเขาก่อนหนึ่ง step พงลูกไฟใจเกินร้อยไปที่หนึ่งล้านสี่แสน damage แล้วจากนั้นลูกเตะยัง <laughs> มัดโกเคซึมันต่อยมาก่อนสามล้าน damage ก็ยังไม่เข้าอาคารลูกเตะราชันงัดหน้าเข้าไปกระทืบลงมาเจ็ดล้าน damage รับไปเลยนะครับผมแต่ว่าไม่รับถึงตัวหลังแล้วซัดกลับคืนอีกหนึ่งล้าน damage จากนั้นก็ฮู้ฮู้ แล้วก็เข้าไปซัดอีกเย้ยโอ้โหทำไมไม่ค่อยเข้าเลยวะลูกเตะราชันเขาซัดผมกลับมาเออเฮืออ้วนกิโลกิโลนอนแห้งไปเลยครับ โอ้โห อ้วนกิโลกิโลไม่ได้อัพครับบอกก่อนนะโคตรเปราะบางเลยโอเค turn ที่สามนะครับผมเลือดหายไปหมดแล้วครับตอนนี้โดนซัดกลับไปแล้วก็ตามด้วยหมัดโกเคซี่เขาซัดกลับคือมาทำการฮิวให้โบลอสฝั่งเขานะครับผมแต่ไม่เป็นไรผมขอลูกเตะราชันเตะกองหน้าตายถึงตัวหลังไปดีวะโอ้โหก็มาดีครับผมก็มาดีครับผมแล้วก็เข้าไปซัดหน้าเขาอีกหนึ่งรอบนะครับโกเคซึจังแล้วก็ลูกเตะราชันแฮ่ไม่ใช่ <laughs> ของลูกไฟใจเกินร้อยเข้าไปแล้วมัดโกเคซึเขาซัดมานะครับผมโบลอสยังยืนไหวไหมโอ้โหยังไหวอยู่อย่างนี้ก็โบลอส เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี ไปครับน้องอืมโอเคตาสุดท้ายครับพลังเก้าล้านห้าครับผมไปเลยครับคุณ เค เค อะไรสักอย่าง เค เอ็น เอ้ยง่วงนอนเว้ยรีบๆจบเกมหน่อยดิเพื่อนมาเลยโกลิบัสเข้าไปซัดหน้ามันก่อนเลยหนึ่งที ปรับเข้าไฮพลกดไปหนึ่งล้าน damage นะครับผมแล้วจากนั้นตามด้วยคิวปิกพังทลายฟังเขามาหนึ่งล้านโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแอนิเมชันเพื่อความหล่อเท่ก่อนนะครับผมหงลูกไฟใจเกินร้อยไปก่อนยูฮู แมวบามคอยกองหลังสามล้าน damage โคตรแรงเลยตัวนี้ผมบอกเลยลูกเตะราชันเตะดวงเลยขอติดมาย่อถอเอ้ยไม่ใช่ไม่ติดดิเอาไม่ติดเอาไม่ติดเข้าไปเตะเข้าไปเฮ้ยทำไมไม่เข้าวะเพื่อนสี่ล้าน damage เองเบาไปโอ้โหจะบอกนะไม่ติดขีเลยเมื่อกี้ <laughs> อัตรา critical คือแบบเยอะมากนะเอ้าแล้วด้วงเขาตายครับโดนพิษตายไปแล้วหงลูกไฟฝั่งเขาสัดหน้าผมมาแมวเออเฮือไม่เข้าเท่าไหร่โกลิบัสฝั่งเขานะครับผม เพิ่งออกลงตอนนี้มาสายเกินไปเปล่าเพื่อนจากนั้นด้วยผมซัดเข้าไปทำการฮิวเลือดให้กับทั้งสองตัวนะครับตอนนี้โอ้โหแล้วหลับไปแล้วโกลิบัสฝั่งผมชิงโชชิงโชเข้ามาฟาดหน้าตี critical ไปหนึ่งทีแต่ว่าไม่เข้าว่ะจากนั้นตามด้วยคิวปิกพังทลายฝั่งเขาลดเลือดฝั่งผมไปก่อนหนึ่งที เงี้ยว หนึ่งล้านสองแสน damage เท่านั้นแล้วก็หงลูกไฟใจเกินร้อยไปเลยทำลายกองหลังมันซะด้วยหงลูกไฟสุดโหดดอกนี้เข้าไปสามล้าน damage หลับไปดีครับผมแล้วก็ลูกเตะราชันเตะเข้าไปที่ไอ้นกแก้วเออ เออที่เห็นสองล้านก็คือมันจำกัด damage นะครับเพราะว่ามันคือมันตายแล้วอะ <laughs> แต่ว่ามันก็ฟื้นมาได้นะครับมัดโกเคซึต่อยไปเออเฮ้อเหลือเกโลเกโลตัวเดียวไอ้อ้วนชมพูจะตายแล้วตอนนี้จะยืนไหวหรือเปล่าแล้วฝั่งเขาหงลูกไฟใจเกินร้อยมาแล้ว ว้ามเขาให้โอ้สกิดนิดนึงครับผม ล้มไหมล้มไหมเออล้มอย่างนี้จะได้ปิดเกมไวๆครับผมเตะราชันคันสุดยอดผมไปเลยครับโบบาซิกาบูซิกาดูดบึ้มสี่ล้านแปดแสน damage <laughs> โอเคเรามาต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะครับผมเอ้ย เอาจริงๆผมจะให้ดูในนี่ด้วยว่าเออในการตีบอสแต่ว่า <laughs> ตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณหกโมงห้าสิบนะครับท่านผู้ชมมันดูไม่ได้อะเอาโหแล้วมีกระดูกแตกสีทองของกาโร่ด้วยนะครับมาดูว่าจะเตะไอไออะไรวะกอซิล่าสักเท่าไหร่เข้าไปเค้กกันไว้ก็หนึ่งทีสำหรับกาโร่ผมจากนั้นตามด้วยแฟลชประกายแสงปาดหน้าเค้กไปหนึ่งทีแปดแสน damage เท่านั้นแล้วก็เค้กกันไว้หนึ่งรอบจากนั้นมาแล้วครับผมลูกเตะราชันครับตัวยอดเตะเข้าไปเคยหน้าเฮ้ยเสยคางไปโอ้โหสามล้าน damage เบาจังวะเฮ้ย ไอ้นี่กูอัพมาตั้งเยอะเลยนะเว้ยเพื่อนโอ้โห ไอ้บ้ากามโอเคเดี๋ยวรอลองรอแป๊บนึงแล้วกันว่ามันเกิดหรือเปล่าท่านผู้ชมถ้ามันเกิดผมก็จะตีให้ดูนะเอาล่ะท้าสู้กิวกันเลยดีกว่าเพื่อนๆแต่เช้าแต่เช้ามาเฮ้ยมีเพิ่มโบนัสอะไรปะเพิ่มโบนัส ตีขับไล่แล้วทำนวดปีศาจทำมาเพิ่มโบนัสเอ้าบอสออนแอร์ลงจะรับทำให้รับ damage โบนัสสูงสุดเอ้า <laughs> ไม่ถึงขิงอะดี damage โบนัสนะท่านผู้ชมโอเคมาลุยทีมนี้แหละคือทีมของผมนะครับปกติมันตีได้ประมาณสักเออสองร้อยกว่าล้านนะครับคือน้อยนะผมพูดเลยโอเคมารอดูกันคิงผมให้เป็นตีธรรมดาเข้าไปติดเบอร์ขยี้นะครับผมจากนั้นก็ ulti ของกาโลปล่อยมาไปติดกระดูกแตกสีทองไปทั้งหมดบึ้มสี่ตัวใช่ไหมอ่าแล้วก็ลูกเตะราชันแบบยังไม่มีกระดูกแตกสีธรรมดานะครับผม โอ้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  สิบหกล้าน damage อะครับไม่ค่อยแรงเท่าไรหรอกนะอืม <laughs> เฮ้ยมันก็ถือว่าแรงนะเออก็ถือว่าไม่เคยถึงเตะถึงสิบล้านนะเออแล้วโดนซัดกลับคืนมาโบลอสฝั่งมันซัดกลับคืนมาแตกเกือบทั้งทีมไอ้บ้าเอ้ยคิงเอนจินที่ธรรมดาเหมือนเดิมจากนั้นตามด้วย ulti ของกาโร่ปล่อยหมัดไปเลยน้องชายปล่อยหมัดเท่าไหร่เออสิบเอ็ดล้านนะครับผมไม่ใช่หวะเมื่อกี้โอเคลูกเตะราชันไปต่อโบบาโบบาสบันหน้าเข้าไปยี่สิบล้านเตะตัวหน้าตายถึงตัวหลังนะครับโอ้โหก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยมาใส่น้ำทลายหินเคาะหน้าคืนไปอีกหนึ่งรอบครับผมหนึ่งล้านแปดแสน damage ซัดหน้าคืนอีกหนึ่งทีหนึ่งล้านแปดแสน damage เท่าเดิมร้อยคมหนามตัดกลับคืนมานะครับผมโอเคที่ผมขอดูอีกตาหนึ่งนะครับจะกดข้ามแล้วมาเพราะว่าผมก็ใช้ pattern เดิมนะบอกเลย โกลิบงโกลิบัตก็มาด้วยครับโดนเคกระบาลอุ้ยไม่เข้าไปเค้กวะเค้กดิเค้กเค้ก เออให้มันได้ยินดูวะแล้วก็ตามด้วยคิงเอนจินแบบธรรมดาเหมือนเดิมครับนี่เข้าไปสองล้าน damage แล้วก็ ulti ของกาโร่เหมือนเดิมครับผมปล่อยมาไป เฮ้ย อืมคราวนี้แปดล้าน damage เพราะว่าแค่สามตัวนะครับท่านผู้ชมโอเคลูกเตะราชันจันทร์พุธศุกร์งัดหน้าเข้าไป สามวันเดียวมาสิบสามล้านเท่านั้นวะท่านผู้ชมโอเคมากดข้ามผมคิดว่าก็คงเป็นสถิติใหม่นะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งอัพโบลอสมาไงไป เท่าไหร่ค้างและ เท่าไหร่ ฮึบ เพิ่มมาแค่สามสิบเจ็ดล้าน <laughs> โอเคก็ถือว่าเป็นสถิติใหม่นะครับผมก็เลท้อหล่อเท่ดีนะครับท่านผู้ชมโอเคนะท่านผู้ชมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝาก ไอ ดี นี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับใครที่มีตังหลักหมื่นนะครับก็มาจัดไปเลยนะครับผมเพราะว่าผมก็เติมไปหนักมากเลย ไอ ดี เนี้ยตั้งแต่ผมได้มาผมก็เติมแบบหลายหมื่นอะบอกเลยเป็นหมื่นแล้วนะครับ ไอ ดี นี้บอกเลยไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่ๆที่มาผมก็เติมหมดนะครับโอเคก็ไปละแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามเกมอื่นๆผมด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่อยากทำแต่วันพันแมนไงมันน่าเบื่อนะฮะเออไปละ goodbye see you again จุกูวันนี้ก็ไม่รู้ว่าเกลือหรือเปล่าเออแต่ก็โอเคก็ถือว่าได้อยู่